เอาไปใส่หางก่อนเนาะ วางเขาหางนี่เดี๋ยวลงนี่ โอเค
แตกหวานไหมนั่นล่ะ
อุ้ยแน่นดีครับผมเว้ย
ตีได้ไหม
เอาจานมาเนี่ย ขอสิใส่ลาบ
เป็นฮอยแล้ว ฮอยเหลือคำใดเนาะบัด
เอาใส่ ใส่แบบนี้ ใส่คัตเตอร์
เป็นร่องบ่เป็นหยัง ช่างมัน ได้ยินเสียงเทปนี่ก็ม่อนหูแล้ว
พอแล้ว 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 เอาออกนะ เอา เราอยู่บ่ เบิ่ง
พอแล้ว พอแล้ว
หลุดมา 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 เอานี่ มึงเดี๋ยวเห็นทางไหนเนี่ย มึงจับกูใส่เนี่ย บ่ มึงจับ
หันมาคือว่าไม่กินข้าวน้ำเนี่ยสู โทรหาแม่เอาแม่
จุดเดียว
เออ มันบ่ดี
นี่
อาจารย์
อุ้ย ต้องจ่ายดิ กินปานนี้ยังว่าตัน อันเป็นสปอนเซอร์ให้หลายอยู่เนี่ย เหล้าขาวนี่
กินจนได้ช้ำติ
แม่น เฮ้ย
มันถึงแท้อยู่ตัว หน้าวัดลงไป
ถึง ถึง ถึง
ลูกบอกเนี่ย
เต็มดีอยู่ แต่ว่ามันบ่เสมอว่ะ เอาเพิ่นที่ขี่ไปพุ่น
แรกนี่ที่แล้ว
เอารถออกมา ข้างนี้บ่ล่ะน้อง ห้ามลักโทรศัพท์เด้อ โทรศัพท์เอาไว้นี่ ผมซื้อใหม่ นี่ตัวอะไรนี่
นั่นนั่นลง
เป็นลกคือเบี้ยว
ไปลกเข้ามา
ได้บ่ติดพร้อม
เอาเลยเปิดเลยเออ
แต่ว่าพอมาพันใหม่เป็นอันนี้เลยนะ
บ่ต้องเฮ็ดหน้าเขาดอกไทยไทยซื้อเขาไทยนี่
ตักจังน้อยๆนะแบ่งเดียวเขาจะเอาขึ้นมา
พ่อเขามีอร่อยบ่เนี่ย
บู๊ตำหมักจันได้ป้อมแปะ
อืม โอ้
ปลาแดกบ่พอ
ใส่เห็น
โอ้ยสู้กันไปเรื่อยแล้วมันบ่ได้นานแล้ว
จะเล่นของลุงเอา จะส่งหอนสั่ง
โอ้ยคิดว่าปูเด้เนาะ
เรียนอยู่กัดอีสันอีกแล้วอย่างหนึงอีกนี่
เอากลับเหรอ
เป็นถอดปูอยู่ดิเห็นว่าก็ได้
บ่ดี บ่ดีแล้ว
ถึงคนสิเป็นจังซั่นแต่ว่าก็ให้มันกัน
เออ
เขาก็มีดีอยู่หั่นล่ะ
เออบอกปูไม่ใส่
เดี๋ยวปูอยู่ดิ
ขายปุ๋ยเอา กินบ่ได้ตะลูกมันเป็นของบักหลาเด้นี่ของผู้ใหญ่
มันไปคม อยู่พันผ่าไหมอยู่พันทำไมเนี่ย
พันไม้ก็ได้ตัวนี้
ฉีกพันไหมเนี่ยเอาฉีกเอาไหมได้เพราะว่า
พันไม้
เออแล้วมาสุดนี่เนาะ
ไอ้ มันอันนั้นไหม ขามันขาดแล้ว
อ้าวเด้อบักพี่
ใหญ่โพดบ่
พี่คือบ่หอบว่าน้ำหมา
เอาตะกอนมันอยู่ในหันเดี๋ยวล่ะมันอยู่ในคือบ่ใส่
พริก พริกมัน มีอยู่บ่
ที่ไหน
พริกแห้งก็ได้ที่ติดอยู่ในถุง
บ่แล้วไปที่กิน
นี่ในนี้มันมี
เอาอันกระดาษเหลี่ยม
เออมันเป็นน้ำพอ
เอาตัดก่อน
ใส่หัว
เป็นบ้าง
แจ้งบ่ครับนี่
เนี่ยเปียกอยู่นี่เป็นเหลี่ยมแล้ว
ต่างมาส่งแหลม
โอ้ย บ่ได้จอด
เอิ้นใส่บอกป้อมป้อมก็มาจอดเนาะ
อ่อนอยู่มาสิเออวันเออมันมาสิไปอยู่หั่นนะ
อ่ะ
อันนี้ยกมือขึ้นเนาะ
มาจบเลยแล้ว
เออได้ยกมือกัน
มาจบเลย มาจบเลย
บ่
มาจบเลย
อะไรอะฟันอะไรเข้าเหรออ๋อ
บ่ บ่
ตัวเลือกแห่งหลายบานนี่
เอาเลยนะ
แล้ว
มึงเห็นหนาเลย
เออ
ป๊าดดูยุงกัด
แดงหมดแล้วครับข้างหลังผมเดี๋ยวนี้
เออ ดูดิ
เอาแต่เสื้อแขนยาวบ้านบ่ได้ใส่เสื้อแขนสั้น
โอ้นี่เอากาวทะหยอดไว้นี่
มันเปียกแหมผมมันคันผมก็เลยถอดออก
หูหูหูมัน หูหูมัน
โอ้โหจักกันเลยบ่
หูหูมัน
โอ้จักกันเลยว่ามีตัวเลือกหลายยาก็มา
มึงสิแวะไปเอามื้อเช้าว่าสิแวะไปเอารถสิบล้อมาลืม
ยาก็มาลุงก็มาป้าก็มา
สบายค่ะพี่นี่มายังมื้อเช้าก็ได้เฮ็ดเวียก
อยู่นำกันที่ดึงหัวกันอยู่หั่นติ
เออ หูหูกันอยู่หั่น
หมายเลข 11
อืม เดี๋ยวแล้วคน
ใส่เฮ็ดดำนี่
เบิดเนี่ยเอา
เอาว่าสิเมื่อบอกว่าอยู่นี่บ่
เอาพี่เลยผม
เอาแล้ว
เอาอีก
หอมห้อย
เดี๋ยวที่เหลือน่าไปสาผมดอก
ตอนนั้นซื้ออยู่ดอน
จุ่มอีกแค่นึงเสียงจุ่มอีกแค่นึง
ซื้อมาบักหลายนึงใส่บังเดียว
นะ เพราะว่าเหล็กดากอัดให้มันเต็มเลย
เรารถไฟซอด
ต่อสะดอเฮานี่เด้ เอา
ใส่ไงเนาะ เอาเสียหูหาง
นั่นละ
โอ้โหมีส่วนลดมึงเลย
โอ้ของขังไหม
มันมัด
ฐานจำเป็นเด้อครับนี่ ตองหน่อยปวดผม
เอียงมาทางพี่เอียงหางมาพี่เอียงหางมาทางพี่
เดี๋ยวคมจะฟังเปล่าเดี๋ยว
นั่นบ่
เอียงหางมาทางพี่
เดี๋ยวฟังเปล่าเดี๋ยว
ยังไม่ติดเอาแน่น
จับไปเดี๋ยวเดี๋ยวจับไปก่อนเดี๋ยว
เอาเออนี่
เออนั่นน่ะทางไป มันตองหน่อยโหด
หน่อยเลย
ไอ้ปอน
เห็นบ่มันบ่ถึง
เอาทำไมยังไงเนี่ย
บ่ต้อง
เรา นี่ไง
เดี๋ยวมีกันนะผม
เออ เก็บก่อน
มาสุดท้ายวันนี้
มีบางเดียวลุง
ว่าเสียงว่าโผล่กินนี่
บางผู้ชายเด้เอาบางไงปานนี้ ถอดมงคลหน่อยเด้อ
ตกซะเนาะ
บ่ถนัดเว้ย
นั่นเด้มันเอามันไหนคืออยู่ไกลเถอะวะ
แต่ก็ตรงอยู่เนาะตรงไปตันตรงดีอยู่
ตั้งตรงเลย
ฐานข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
ก็
ใส่ซ้ำไหนซ้ำนี่บ่
ฮอดเสียกนั่นล่ะนั่นล่ะ
พอดี
เอาผ้าอุ่นเลย
พาวุ้นก็ได้
เจ็บบ่ฟังไงดอก
แม่นบ่ต้องพันดอกมัดไว้แล้วก็ผ่าอุดเลย
จะผ้าอุ่นไปก่อน
เดี๋ยวมากัน
คุณนายที่สอสมโปะนี่ได้ยิน
พี่มาต่อปีสุดท้าย ถอดมงเท้าถอดมงคลคุณบาน
ยันเนียนๆเด้อ มัดไปเสียก
ต้องเรียนข้างนอกต้องพอควบเรื่องนี้
ได้อยู่ดอกรถไม่อยู่นี่
มัดไปเสียก
แม่นครับ
บ่มัด บ่มัดเด้
บ่มัดบ่
งั้น
ถอดมงคลเลยเฮา
ถ่ายรูปให้เนี่ย
กราบมับมับ
ละพยาบาลละครูคุณครู เบิ่งซอยกันหน่อยเด้อ
อยู่บ่เห็นดอกตาว่านี่ดอกนี่ของไฟ
ของไฟเสียซาวฟาวเด้อ
แม่นครับของไฟหายเจ้าแต่ว่ามันเห็นอยู่
เอา 300เอา200ขึ้นดิเอา200ขึ้น
แต่ว่าคอเขาคอได้ผ่าน
งามหมดตัวอย่างเลย
โอ้ยมันขึ้นย้อนรถน้ำนี้แหละ
แต่ว่า ช่วงหางอาจสิบ่ปานใดหั่นนะ
เพราะว่าข่อยเบิ่งในกล่องมันบ่กระดอแหม
200ขึ้นเนี่ย
ขึ้นอยู่แล้ว200หั่น
เกิน300พุ่นเผลอ
บ่ถึงดอกเพราะว่าสูตรหางบ่ทันได้ได้
โอ้โหขังเงี้ยเบิ่งปวดคอ
ห่วย
เบิ่งซอยกันได้ไหมน่ะ
บ่เห็นหรอ
เบิ่งอย่ากระพริบตาได้เสียงผมคมมันเศร้าเบิ่งไว้ดิ
เอาเบิ่งหรอ
นี่ซื้อเบิ่งซื้อมือนี่
ก็จังว่าเบิ่งอยู่เดี๋ยว
เบิ่งซอยกันอีกแน่
จังว่า
เดี๋ยว
นี่แหม่เสียมันได้พักตาแหม่